วตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาทิภาวันตุเตชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนาติวัตโนเอวังตวังวิชโยโอหิชยะสุชยมังคะเรอปาราชิตปะลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนาคาตาสุมังคารังสุปปะตังสุโตขึ้นเป็นเด็กดีนะครับสาธุก็ไหมก็ไหมกราบหนึ่งกราบหนึ่งกราบสองกราบสามไปเรียบร้อย
ขวบแล้วเนี่ย
สองขวบสี่เดือน
กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
กราบพระสงฆ์โยมขอศีลมะยังพันเต ทุติยัมปิมะยังพันเต
ทุติยัมปิมยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลัคนัตถายะ
ลักนาถายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิมะยังพันเต
ตติยัมปิมยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุงทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ลัก ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย